แข้งเดียวกระเพาะเป็น ตัวแม่งามเลยนี่ <laughs> สวัสดีและก็สบายดี ยามแลงๆ พี่น้องเบิดทุกคนเลยเด้อ หรือว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาว พี่น้องฝั่งไทย พี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามชมช่องของแม่ตาน้อยก็ขอทักทายสบายดีเนาะ มื้อนี้แม่ตาน้อยก็คิดว่าจะชวนบ่าวคำเพิ่นไปหาจกกะปูแดงพี่น้องเอ้ย จักสิได้หรือบ่เด้อพี่น้องเอ้ย ก็ไปลุ้นนำเดียวเนาะ ได้หรือบ่ได้ก็ไปกะทีมเก่าทีมเดิมพี่น้องเอ้ย บ่าวคำผู้พาตาน้อยคือเก่า แม่ตาน้อยก็อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่เฮือนใด ดำนาแล้วก็มาอยู่แต่นาคือเก่านะ เพราะว่าฮอดยามนี้เนาะ ต้องมาอยู่แต่ไฮ่แต่นา โคงัวโคควายนะ เดี๋ยวแม่ตาน้อยก็สิได้ไปหาจกกะปูแดงก่อนพี่น้องเอ้ย ก่อนสิไปก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ตาน้อยตลอดมาเนาะ ผู้เลยที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ตาน้อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจการเฮ็ดคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวข้อยก็สิได้ย่างไปก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันสิค่ำนะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อจะค่ำนะ เพื่อสิหากะปูแดงได้ก็บ่ได้ง่ายไปเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเป็นอันนั้นนะ เป็นยามฝนนะ ฮูกะปูแดงก็มีแต่น้ำพี่น้องเอ้ย บ่คือยามแล้ง ยามแล้งนะ ขุดสบายกะปูแดงก็ได้ เดี๋ยวสิได้ย่างไปก่อนพี่น้องเอ้ย
สวัสดีป้าลุง สวัสดีจ้าลุง
ไปนี่ ไปไปนี่
ปูแดง
ไปจ้ะ กูกะปูแดงก็ย่าง จกแถวนะพี่น้องเอ้ย แถวโหหน้าเขาอันสาวดำสาวโดนเป็นนี่แหละ บ่าวตาน้อยผู้ถือคู่นะ บ่าวคำเป็นผู้ขุด แต่ข้อยเนี่ยบ่กล้าจก กะถ้าแบบว่าอันขุดเอาโลดนะ ขุดได้ข้อยนะ จกในย่าน
ไปอยู่พูดอีกู
ฮะ
ไปอยู่พูด
ตัวเยอะโพด เออ ไอ้เรื่องว่าตัวเยอะโพด น่ะเห็นแล้วบ่ล่ะว่าตัวเยอะนะล่ะ เห็นนะ ยังเชื่อเห็นยาวแล้วมื้อนี้นะ ชงนุ่งชงขาชัน เชื่อนุ่งเชื่อเห็นยาว <laughs> แนวนั้นก็มี บ่าวตาน้อยก็นั่งเฝ้าแล้วพี่น้องเอ้ย มายืนเฝ้าหั่น ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ผู้เลือก ผู้เลือกก็ผู้น้อย
ผู้เยอะก็ผู้น้อย เว้าก็บ่ถืก ผู้เยอะก็ตัวน้อย ว่านั้นน่ะว่า <laughs> ผู้พาเพิ่นก็ไปก่อนแล้วพี่น้อง ผู้เสื้อแดงๆ เหลืองๆ อยู่ผู้เดียวเพิ่น ชุ่มคอยอยู่แต่พี่เพิ่นไปอยู่ผู้ละ ตัวงามเลยเนาะ โอ้ ทำจกกะปูนาโลด เออ ทำจกกะปูนาโลด บุ่มโลด
กะปูนาก็คุ้มนี่เลย
ปูนาจกคุ้ม ว่าจกได้บ่กะปูนา จกได้ ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง ไอ้นี่กะปูนี่ก็บ่มีตัวใหญ่พี่น้อง มีตัวประมาณนี้ เป็นตัวผู้นะ ส่วนหลายจะเป็นตัวผู้ ตัวผู้หรือตัวแม่ มีแต่ตัวผู้เนาะ ตาน้อยกะถือคุทาอยู่ตาข้างหน้าพวกพี่น้องเอ้ย อย่าบายมันได้ลูกเด้อ ครบได้ พอจกอยู่นี่ ลึกขนาดพี่น้องเอ้ย ฮูนี่ ตัวชุดเห็นเลยนะ ลึกแท้ลึกว่า ได้แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ โตบักใหญ่เลยบัดนี้นะ ตัวผู้พี่น้องเอ้ย ส่วนหลายมีแต่ตัวผู้เนาะ ตัวผู้มันไงนึง ตาน้อยเอ้า เห็นนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยหูปูแดงแถวนี่ลายขนาดรถ
มาพอหูนะกะแม่
หูเป็นแถวเป็นแถวอยู่
ที่ท่องนะกะ
แถววันหน้ากลางหน้าแคบหน้าเขานี่นะ คือละแม่นเพยท่านละเคยจกจะคือนะก็มันสิหลายนะ บอกคำไปกับมันนึงชื่อเห็นยาวเลย เพราะว่ามันปืนขี้ตุ่มนะ
ปูตัวนี้เป็น
กับปูครบบ่าวผู้พาเป็นกายาแล้วไปผู้เดียวน้ำมันน้ำหมูแล้วพี่น้องกันบัดนี้ ปูครบบ่ค่ำไปแล้ว โกยโกยอยู่เบิ่งดูตัวผู้หรือตัวแม่คือครบเก่งแท้ ตัวแม่พี่น้องเอ้ยจังพ่อยังครบเก่งเนาะ จกกระปูเพื่อจะได้กินกับพ่อแห้งนี่พี่น้อง บางตัวก็ไม่ได้ครบบางตัวก็ครบได้นะ
ตัวเยอะเลยนึ
ตัวเยอะนี่มันเขียตัวผู้หรือตัวแม่ตัวนี้
ตัว
มามองนี่มานตัวแม่พี่น้องเอ้ยนี่แม่บักไงเลยบัดนี้ เชื่อคู่ก่อนพี่น้องเอ้ย คอยเป็นผู้เอาเชือกคู่นำคำเป็นผู้จกเพราะว่าคอยบอกกล้าจกนะคอยยังมาครบผู้พากระถือเชมมันไม่ไงพี่น้องเอ้ยว่าจกกับปูเพียนจกไม่ยืนพอพออยู่หั่น สลาเป็นถือเชมจะคือเป็นละจก
ตัวผู้
ได้นะพี่น้องเอ้ย ครบเลย เอาเอา จับปั๊บกระปูยังมาท่านนั้นเลาะทราบเนาะกระทามันเลาะทราบมันจกสบายได้มันอ่อนนะนะอันนี้นะยังแก่อยู่มาท่านเลาะ
อันนี้ได้ซะ
อางับมางับอยู่ แมงพี่เลยนี่นะพี่น้องแมงอัน แมงขี้ดาบ่นี่ เต็มตัวบินได้เลยฮะบินอลิ ได้อีแล้วพี่น้องเอ้ยมองนี่ตื่นอลิปลาตัวแม่งามเลยนี่แม่ใหญ่นึง อะไรเอา
เอ๊ะแต่เพิ่งแม่นี่นะเดี๋ยวมันนี่
ลูกมันปล่อยให้มันยื้อ
ไปแม่มันนี่
มาคูหน้าปลาเล่าอันเจหน้าเขานี่พี่น้องเอ้ยหลายหลายมองนี่นะ ได้อีแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ว่าผู้ผาเป็นเอา ตัวผู้ตัวแม่ผู้ผา
ตัวแม่
ตัวแม่โอ้มานตัวแม่อีแล้วเนาะผู้ผาเนาะ โอ้
อีจะครบแล้ว
ไอ้ตาน้อยเป็นหนังเผาคู่ได้ตาน้อยเบาคำเพิ่นก็ได้จกเลยได้พี่น้องเอ้ยนี่ ว่าตาน้อยก็โซนมือแล้วพี่น้องเอ้ยหาก็ได้กระปูประมาณจักโต7-8โตแล้วพี่น้องเอ้ยจนมือแล้วตาน้อยก็ได้ ได้น้อยเดียวนึงก็โซนมือเนาะได้หลายๆก้อนแม่ตาน้อยจังมือผู้ผากับผู้ ไปเผาพอเป็นจกกระปู ชงเชื่อเห็นย่างก็ไม่ได้นุ่งเลยบ่คำเพิ่นก็ได้
โอ้โหนี่นี่ซะ
ไม่ไหวหรอกไปดีป้าลุง
ได้อีแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
แต่แม่ตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้ตัวงามอันนี้เนาะ
ตัวผู้กระจูได้ ให้ตัวผู้
อืม หางมกบ
โอ้โห
ชุดเห็นเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
ดามดีไม่ได้คุ้มกับปูก็ได้พี่ลึกมาลึกเนาะ ค่อยจกบ่ได้เด้อเห็นชันๆคือค่อยนี่ฮะครบบ่ค่ำเป็น
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ติดมือขึ้นมานำเลยพี่น้องเอ้ย เอาผู้พาเอาเจ็บเจอไหมเอาหูคือเก่าได้หูเลิกจำ
ตัว
หืม
ตัวผู้
ตัวผู้ไปเชื่อคู่
ตัวผู้ ตัวผู้ตัวจ้ะ มันเป็นเลย
เลยเฮ้ยเอาจับไปได้ปูนี่นะ
ดีมันมี มันทำดีมันได้ตึกตึก
จกได้แต่น้อยเห็นเชื่อเป๊ะได้แต่น้อย
ตัวนี้น้อย ก็
ได้แล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตัวมันใหญ่นะ เอาได้อีแล้วพี่น้องเอ้ยสองตัวเลย
ตัวเยอะนี่แม่
จกอีแล้วพี่น้องเอ้ยเกือบกระถือเชื่อมือโลดเกือบดาวกะ จกเมื่อกี้นี่ได้สองตัวฮะครบแล้ว ครบแท้ได้ ปูแดงเลย
การเท้าตัวนี้
อาปะทาเลย อ่ะ ปูแดงครบ <laughs> มันจีได้อยู่บ่มันนี่มันครบ บ่ได้พี่น้องเอ้ย ต่ออีกรอบสองเพราะว่ามันครบเป็น
นี่แม่นี่แม่ตัวนี้ก็เออเรา มันเล็กกับปูโทนแม่ นี่ก็นี่อีก นี่เมื่อลงที่ตัวมันก็โทน
โยถือลงที่ตุ่มเนาะก็ทอนด้วย
โทนพอดี
พี่เอาพอแห้งพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันครบนะ ขึ้นมาได้เยอะ <laughs> ขี้ตุ่มทั้ง หลายๆตัวตัวแล้วพี่น้องเอ้ย ตาน้อยก็เชื่อเห็นยาวก็บ่ได้แก้พี่น้องเอ้ยจกกระปูนั่นนี่ เห็นได้เด้เห็นจะแก้เชื่อระบัดนี่ แกออกแล้วบัดนี้ เออเอาออกมานี่
มาทำมาที่
เอาออกเอาโมกเอาโมกออกเออเอาแฮนออกมานี่แกชื่อแล้วบัดนี้ แกชื่อจกกระปูแล้วบัดนี้
เก็บน้ำสัก เนี่ยน้ำ
<laughs> แกชื่อเห็นยาวเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยจกกระปูมีบ่ล่ะ
ลงเด้อพ่อ
มีบ่ มี ก็ไม่ได้จะบัดนี้จ้ะ โอ้ยหยิบยาหันจะต้องกบมือขนาด ได้แล้วบ่ ฮะ เอา เห็นชี้หลังอีก เป็นโยมันออกได้พี่น้องเอ้ยไหนเอา
นี่ก็ พี่
เออหิบจกไว้มันนั่นก็ห้องพ่อมันฮะ ปูผาเป็นโจกพี่น้องเอ้ยคุ้งบ่ หือ จกถึงบ่ ตาน้อยก็จกยังบ่ยาก กองที่กระดอกกระดอบอยู่หั่น ภูผาเพิ่นจกบ่ถึงพี่น้องเอ้ย พอเพิ่นจกต่ออีก จกเพื่อจกมันอะ ตาน้อยก็พ่อเพิ่นบ่ย่าบ่ยอม ตาน้อยก็ได้ เอาเข้าไป เอา จกบ่ถึงก็ยังบ่ย่าอยู่ ภูผาก็ยืนเฝ้าย่าจกละ เอาไปเลย มันถึงน้องกว่า พอเพิ่นจกก็ยังชุดแห่ เชื่อคู่แน่ล่ะ ได้อีแล้ว เชื่อตาน้อยคู่นะ โตแม่พี่น้อง ตาน้อยก็ย่าแล้วจกบัดนี้ ถือคู่ละ ได้ไหมเบ้ามันนี่ นี่ ได้อีแล้วพี่น้องเอ้ย ตาน้อยก็ให้คู่หนีบมือ คู่ลูกแดงมีถือก็มียอมนี่พี่น้องเอ้ย เถียงพอไปนี่ได้ ภูผาได้ <laughs> จัดลงนี้ จัดลงนี้ เจ็บไปเจ็บน้ำยา ครบแล้วบัดนี้ ครบมือบ่คำพี่ ตัวเหยื่อตัวผู้ เจ็บบ่ล่ะ คู่หนีบนะ เจ็บบ่ บายบายเนี่ยนะ มันก็หนีบล่ะ
นี่เรื่องหุ่นค่ะ
กะปูนาพี่น้องเอ้ย กะปูนาก็เอา ปูเลิกก็พอแล้วกะปูพี่น้อง เลิกเอ้ย ชุดแหน ชุดแหนโลด พี่ลึกมามีตัวตื้นเลยเนาะ
อ้าว
ได้แต่กาม <laughs> ได้แต่กาม กามจะเยอะอยู่เลย จกเอาต่ออีก ยังเหลือกามหนึ่งก็ยังครบอยู่เนาะ อ้าว กามหนึ่งก็ล่นคักล่นแน่อันนี้นะ ตัวผู้ ตาน้อยก็ย่าแล้วไปอันจกกะปูนะ ภูผาเพิ่นก็จกกองก็ขี้กระดอกกระดอบอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้เป็นตาได้อยู่บ่ ได้บ่ภูผา ฮะ
ติงโตแล้ว
ติงโตเอาละ ได้ละ อ่ะ บ่คำเป็นกระจก ภูผาได้จงใจยันได้ละ สิเด้อภูผา
ติงโตเอาแล้ว
ฮะ อ่ะ น้องเอิญแล้วมันเห็นอันกะปูแดงล้อหู
นี่พ่อ นี่แม่
ฮะ
นี่
ตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวแม่
ตัวแม่ <laughs> จิโร่มาเจออยู่นำ ภูผาจกละ จกแข้งเดียวก็พอเป็น ตาน้อยผู้อันยืนย่าม
หูไม่อยู่แม่นี่นะ
อ้าว
คุ้งไม่มีบ่ได้
นี่มี
คุ้งแล้ว
แม่นขุดบิถือนะ เออ หูมันอยู่เทิงพี่
หูนี่ได้หูหนึ่ง ฮะ มายุบกามมันไม่เออกินนี่
กามมัน
บ้าเป็นเรื่อยๆ กะปูนี่กะ บ้าไปเรื่อยๆ อยู่
บ้าไปเรื่อยๆ บ้าไปฮอดเชิง
เฮ้ย มันมาทางนี้ มา มา
ได้ตาน้อย
ได้แล้วพี่น้องเอ้ย กะปูว่าผู้พาเพิ่นจกน้อยๆ มันครบมือเพิ่นปะ เพราะเพิ่นจกต่ออีกนะ
น้อง น้อง น้อง
แล้วน้องถือ มันครบมือมันนี่ละ เพิ่นก็พ่อจะถือ เอ้า เอ้า นี่ เอ้า ตัวน้อยอันนี้นะ
ได้ ได้ กินได้
แม่ตาน้อยกับผ้าเดียวย่าแล้วพี่น้องเอ้ย จกกะปูนะ เดี๋ยวค่อยก็สิได้ผ้าเดียวยางมื้อก่อน เพราะว่าตะเว็นตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย 4 โมงจะ 5 โมงละ ก่อนสิมื้อก็ให้พี่น้องเยี่ยมเบิ่งกะปูก่อนเนาะ ได้อยู่บ่กะปูมื้อนี้นะ มาเยี่ยมเบิ่งคุกะปูพี่น้องเอ้ย กะปูก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยก็สิได้อัน พาบ่าวผู้พาตาน้อยเพิ่นอาบน้ำมื้อก่อนบัดนี้ ชุมคอยกะพาเดี๋ยวยางมื้อบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ บ่าวผู้พาเพิ่นก็พายกระต่าน้อย ได้อึ่งตัวหนึ่งบ่ บ่าวเพิ่นกูได้อึ่งตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตาน้อยนำหน้าไปก่อน แม่ตาน้อยก็มาเอาเถิดแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ้อบ่าวผู้พาเพิ่นเทาะกะปู บ่าวตาน้อยก็นอนหลับแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือแต่บ่าวผู้พาแล้วยังทันนอน หมดแล้วบ่
โอ้
หืม มาละ
โอ้
มาเบิ่งก็คือพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ ปูแดงตัวงามๆ ทั้งหมด เดี๋ยวเขาบ่าวผู้พาเพิ่นเอาน้ำเค็มมานึ่งพี่น้องเอ้ย พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวค่อยสิได้นึ่งอะไรพี่น้อง เดี๋ยวค่อยก็สิได้ค้างหม้อนึ่งไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่มหม้อนึ่งพดก่อนนะ จึงเอากะปูลงนึ่งนะ ไข่จ้ะ เดี๋ยวล้างกะปูก่อนพี่น้องเอ้ย เพื่อสาวบิวเพิ่นเอาน้ำมาซื้อ จักสิล้างนั่นเลยเด้อเนาะ
มีแต่กาม
มีแต่กามทั้งหมด อาปะที่เสียวอยู่ ล้างกะปูนึ่งก่อนพี่น้อง ลองกินสูตรใหม่ ลองเบิ่ง ยังบ่เคยกินจักเทื่อเลยพี่น้องเอ้ย นึ่งกินนะ จักมันสิเป็นแนวเลยนะ ยังบ่จัก
เอ๊ะ เดือนนะแม่
ล้างกะปูนี่ ต้องล้างงามๆ นะ เพราะว่าเฮานึ่งเนาะ มันจังบ่ฮัดนะ
ตัวนี้ละดึงถึงดึงถึงออกนะ
เออ บ่าวผู้ผากับสาวบิวเพิ่นล้าง ล้างก็ล้างหยะน้อยๆ นึง เพราะว่าอันมันอาปะชงชะงาบอยู่นะ
กาม
<laughs> อากามอยู่พี่น้องเอ้ย
ตัวนี้มันมาจากตัวน้อยเด้อ เออ
<laughs> กระปูแดงค่อยกะล้างแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรอหม้อพดก่อนจังเอาชื่อโหดแล้วก็นึ่งนะเพราะว่าค่อยบ่มีชึ่งนะบ่มีชึ่งนึ่ง <laughs> บ่มีชึ่งนึ่ง มีแต่โหดนึ่งจะโหดนี่ละมาเบิ่งหม้อนึ่งค่อยกะพดแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยกะสิได้เอากระปูเชื่อโหดนึ่งก่อนบัดนี้คือบ่าวภูผาเพิ่นอันเทาะลงพี่น้องเอ้ย ตาน้อยนอนรับแล้วก็เลยบ่ได้ช่วยแต่ภูผานี่แหละ ค้าง เออภูผาเป็นค้างโหดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้อ่ะผาหม้อกึด
แจ้งมา
นี่ผาหม้ออยู่พี่ เออเอาผาหม้อไปกึดข้างใน
หัวน้อย
ผาหม้อใหญ่นี่เด้นี่นี่ นี่ เห็นเปล่าเออนั่นละผาหม้อใหญ่เลย เออ มาเบิ่งโหดนึ่งกับปูแดงค่อยกะ พดแล้วบ่เนี่ย มาตัวหอมแล้วพี่น้องเอ้ยนี่หอมช่วยๆเลยเดี๋ยวรออีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ยก็สิได้ปรุงหากินข้าวแล้วบัดนี้นะ จักขอเอ็ดพี่มื้อนี้มีสองเมนูนะพี่น้องเอ้ยมีนึ่งกระปูแล้วก็ตำแตงนะเฮ้ยชาวบิวก็บอกข้ามพี่ เลาะแตงตำ กินกับตับกินกับนึ่งกระปู <laughs> มันสิเฮาเดียวอยู่บ่หรือมันจะเป็นแนวเลยบ่ข้ามเพิ่นเลาะแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยพูดละสาวบิวเพิ่นยังเลาะบ่ทันแล้วอยู่บ่ข้ามคูดก่อน
เลาะครึ่งเดียวนึง
นึ่งกระปูค่อยกระชุบก็ได้พี่น้องเอ้ยนี่คือปลาผู้ปลาผาเป็นเท่าเพิ่นจะเท่าชอบเบิ่งอะเพิ่นจะเท่าบ่ได้เท่าเป็นอยู่บ่จับหลุมพี่จับหลุมพี่ชมเลยเออ เออจังซั่นล่ะ เหมอจับมันก็ฮ้อนล่ะ เออ อ่ะจะได้กินอยู่บ่กระปูมื้อนี้ เท่าเช็ดกระตกนี่
จะกระตุกกันบ่
อืม เอายอขึ้นแล้วว่ะ จับกันเครื่องมันพูน
ของฉันนี่ว่ะ
อืม โอ้เพิ่งจะได้กิน นี่พี่น้องบาภูผาเพ่นได้ปรุงลงมาเท่าแล้วเรียบร้อยนะนึ่งกระปูนะเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เป็นตามานี่เนาะ
น้องอู้
นักอันนี้บ่
อืม
ตัวน่ะนี่มันนะพี่น้องล่างออกมาพี่นะ นักอันนี้ตัวนี้นะเป็นตามาคักอันนี้
อันนั้นก็นักฟัง
แกะให้เบิ่งดูภูผามาบ่นี่นะแกะลองเบิ่งดูอ่ะเฮอบ่าภูผาเป็นแกะลองเบิ่งว่ามันสิมาอยู่บ่ถ้ามันมาน่ะเดี๋ยว ขุดมานึ่งอีพี่น้องเอ้ยป้าดแต่พี่น้องเอ้ยชุดยอดเลยนี่
เต็มอนุ
เต็มอนุอยู่เป็นแต่แซ่บหอมก็หอมแตงก็ขูดแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวคือบ่ขับเป็นต่ำนะ นี่ คกกับพลตุกพี่น้องเอ้ยตึกเน่าแม้แต่คกก็ยังตึกเน่าเนาะเว้าเพื่อแต่แนวอื่นพลตุกนี่ นะ จนแต่คกจะเตะพี่น้องเสียงแพร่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 งสิ
ตำบ่
บ่ บ่ บ่
ตำบ่ บ่
อ้าว ผู้พาเพิ่นจ้ะ คืออีลาจะเจอปลาแดกเข้ม
เอาไปเลยนะ
นั่นแล้ว ปลาแดกเข้มได้ แล้วพี่น้องเอ้ย ตำแตงกัน พอดีอยู่บ่ครกนะ นี่เว้าไปละ <laughs> พอดีอยู่บ่โถ้ยกับเว้าพี่น้องเอ้ย พอดีอยู่บ่ครก
เฮ้ยเนาะ
เนี่ยอยู่ในกินของแม่ตาน้อยมื้อนี้นะพี่น้อง มีตำแตงพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็เป็นแจ่วกินกับนึ่งกะปูนะ นึ่งกะปูก็เป็นตาแซ่บ มีแต่ตัวมา มา มา มาพี่น้องมากินข้าวแลงนะแม่ตาน้อยมา ยังบ่ทันกินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย บ่าวตาน้อยเพิ่นก็นอนหลับก่อนนี่ หลับมานำทางนะ พอเพิ่นอุ้มแล้วก็หลับพร้อม มื้อนี้บ่าวผู้พาเพิ่นจูงกระตุกนะ ตาน้อยนอนหลับแล้วมีผู้ยาก ปงหาแล้ว กินนี่น้องนอนหลับนะ มา มาพี่น้องมากินข้าวแลงนะแม่ตาน้อยมา กินข้าวแลงมื้อนี้คนบ่ครบเลยพี่น้องเอ้ย สาววิวเพิ่นมาผู้ผามาค่ำ กับแม่ค่อยแล้วก็ค่อย มาชวนแม่ก็กินอิ่มนะ พอก็กับเพิ่นไปกินบ่เลยแล้วนึ่งกะปูนะ กะปูก็มา มาพี่น้องเอ้ย มาคักมาเนี่ยเป็นจะเย็บ จกมานึ่งอีน้อง แต่ว่าค่อยบ่กล้าจกนะ เนี่ยมันครบ
หมู อันหมูหมูที่ไหนกระจกอะ
พูดแกกินกว้างมาพอ
พ่อมึงเจ้าเดี๋ยวแม่บิวนะ แม่ ว่าเจ้า บัดจำนะไก่ อยากบอกเจ้า ป้อนเจ้า บังกิน อ้าว มันหนึ่งกับหน้ารถอะ
แม่ตาน้อยกะได้กินข้าวยาแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้กะจะถ่ายพี่น้องเบิ่งเท่านี้ละ คลิปหน้า ดูโอกาสหน้าค่อยพ้อกันใหม่นะ ผู้ใดที่เข้ามาใหม่กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ตาน้อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจการเฮ็ดคลิปต่อไปนะ คลิปนี้กะขอจบเพียงแค่นี้ละ